สวัสดีครับ ในตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงครึ่งซีซั่นกันแล้วนะสำหรับ Apex Legends ซีซั่นที่ ยี่สิบห้า ในครั้งนี้ก็มีอะไรปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง buff nerf กันไปบ้างก็ไปดูกันเลย อย่างแรกก็จะเป็นในส่วนของอีเวนต์ประจำ split นี้ก็คือ จะเป็นอีเวนต์ skin แดงของ Wattson ที่แบบโคตรน่ารัก นึกว่ามาจาก Star Guardian ถ้าเกิดใครชอบหรือใครที่เป็น main ในส่วนของ Wattson เนี่ยก็จัดเลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหาง แล้วอันนี้ก็จะเป็นท่า finish ในส่วนของ skin ตัวละครอื่นๆก็ตามนี้เลย แต่ว่าก็มีข่าววงในวงนอกมี leak ออกมาบอกว่าในซีซั่นเนี้ยมันจะมี Heirloom Universal อันใหม่มาด้วย แต่ก็อย่าเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่รู้ว่าจะมาจริงหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดใครจะรอก็รอ แต่ถ้าเกิดใครชอบหรือเป็น main Wattson ก็จัดเลยสำหรับ skin แดงใหม่ อย่างที่สองก็จะเป็นในส่วนของโหมด Arena ในที่สุดแม่งก็มาสักทีนะสำหรับโหมด Arena แบบ หนึ่ง วี หนึ่ง ทีนี้เราก็ไม่ต้องไปเล่นกันใน อาร์ ไฟ แล้วนะ Official เขาจัดมาให้แล้ว ช่วงแรกวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนาถึง สิบหก กรกฎาคมก็จะเป็นแบบเจอกัน หนึ่ง วี หนึ่ง ใช้ปืนเหมือนกัน ตัวละครเดียวกัน เลือดเท่ากัน แต่ว่าจะไม่สามารถใช้งาน skill ตัวละครได้ กับในช่วงที่สอง สิบหก กรกฎาคมถึง หก สิงหา ก็จะเป็นเหมือนกับช่วงแรกทุกอย่างเลย แต่ว่าในช่วงที่สองเนี่ยจะสามารถใช้งาน skill ตัวละครได้แล้วสำหรับโหมด Arena แบบ หนึ่ง หนึ่ง ก็คือใครอยากวัดฝีมืออะไรก็เข้าไปดวลกันเลย โอเค ต่อไปก็จะเป็นในส่วนอย่างที่สาม ก็จะเป็นในส่วนของ Patch Note ก็เริ่มกันที่การ buff nerf ปรับตัวละครใหม่กันเลย ว่ามันจะมาเปลี่ยนแปลง meta แก๊งสามช่าที่แบบโคตรโหดโคตรโกงอย่าง Ash Ballistic Alter ได้หรือเปล่า ก็ไปดูกันเลย ตัวแรกก็จะเป็น Wattson ที่ได้รับการ buff มาเยอะอยู่เหมือนกัน Passive Skill buff ให้ใช้งาน Ultimate Assurance หรือที่ชาร์จ ulti เนี่ยได้ไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับทำให้การฟื้นฟูเลือดฮิวเกราะแบบอัตโนมัติเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น สอง หน่วยต่อวินาทีจากเดิม หนึ่ง หน่วยต่อวินาที Tactical Skill buff เอช พี ของรั้วเสาเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบ หน่วยจากเดิม ยี่สิบห้า หน่วย การรี cooldown จะเร็วขึ้นลดลงเหลือ สี่ วินาทีจากเดิม สิบห้า วินาที แล้วก็ buff ทำให้รั้วจะลดความเร็วของศัตรูที่สไลด์หรือกระโดดผ่านรั้ว และถ้าแอลหรือสเปโร่โดนรั้วช็อตเนี่ยจะทำให้เสียความสามารถในการพุ่งหรือกระโดดในทันที อันนี้ก็คือน่าจะทำให้เสียหลอดในการพุ่งของแอดหรือการกระโดดครั้งที่สองของสเปโร่ไปเลย แล้วก็ต้องรอ cooldown ใหม่ ถ้าเกิดโดนรั้วช็อตอะนะ แล้วก็ถ้าเราวางรั้วขวางประตูหรือกันประตูไว้ จะทำให้ประตูกลายเป็นประตูไฟฟ้า แล้วถ้าศัตรูมาเปิดหรือมาแตะประตูเนี่ยก็ทำให้โดนช็อตเหมือนกัน แล้วก็ buff อย่างสุดท้าย ประตูจะไม่ถูกทำลายโดยรั้วไฟฟ้าแล้ว ในส่วนของ Upgrade Skill สีฟ้า เลเวลสอง เอา perk เก่า Falling Star รวมเข้ากับความสามารถพื้นฐานของ ulti แล้วก็ได้ perk ใหม่มา สอง อันก็คือ อันแรกทำให้ตัวของ Wattson ได้รับความสามารถทุกอย่างของ class support feel แบบเหมือน Alter เลย แล้วก็อันที่ สอง ทุกครั้งที่ตัวละคร Wattson ทำ damage ได้ จะทำการชาร์จ ulti ให้ feel แบบ hop up ชาร์จ ulti ของปืนเลย แล้วก็ถ้ายิงศัตรูน็อกเนี่ยจะได้ชาร์จ ulti เพิ่มไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์อัปเกรด skill สีม่วงเลเวลสามได้ของใหม่มา สอง อันเหมือนกัน อันแรกการปั๊มเลือดฮิวเกราะที่เป็นยาเล็ก หรือก็คือ syringe กับเซลล์จะฟื้นฟูเป็น สอง เท่า feel ก็จะแบบเหมือนหมวกทองเลย กับอันที่ สองทำให้ เอช พี ของ ulti เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า อัตราการฟื้นฟูฮิวเกราะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า ปริมาณความจุของเกราะที่เอาไว้ฮิวเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า โอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับตัวของ Wattson ที่ได้รับการ buff ในส่วนของ Passive Tactical Skill แล้วก็อัปเกรด skill ใหม่สำหรับผมเนี่ยผมว่าที่เจ๋งที่สุดเลยก็คืออัปเกรด skill ที่ปรับมาแบบดูโกงดูโหดมาก ก็คือแบบทำให้ไม่ต้องไปเล่นกับรั้วก็ได้อะแค่แบบเล่นสายปั๊มยา สอง เท่า บอกมีฮิวเกราะแบบ auto อีกก็คือแบบ reset แบบโคตรไวแน่นอน งั้นเดี๋ยวก็ต้องไปลองเล่นกันดูก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปวิเคราะห์เจาะลึก skill อีกที ตัวที่สอง Vantage ที่ได้รับการ buff มาเยอะเหมือนกันเลย ได้ buff ลดขนาด hitbox ในส่วนบนของ Vantage ให้เล็กลง สงสัยก่อนหน้านี้จะตัวอ้วนเกิน Passive Skill ได้ buff ความสามารถ ping ศัตรูได้พร้อมกันสูงสุด สาม ตัว กับสามารถมองเห็นแถบพลังชีวิตของศัตรูที่ถูกเล็งอยู่ได้ แล้วก็การ ping ศัตรูจะเปิดเผยตำแหน่งให้กับทีมได้เห็นหากศัตรูอยู่ไกลมากกว่า ห้าสิบ เมตร จากเดิม หนึ่งร้อย เมตร Tactical Skill ตอนนี้ตัวของค้างคาวจะถูกเรียกกลับเองอย่างอัตโนมัติ หลังจากที่ตัวของเรากระโดดไป กลับทำให้เวลาเปิดใช้งานกระโดดเนี่ยเร็วขึ้น แล้วก็ระยะทางในการบินของค้างคาวเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทั้งในระยะเริ่มต้นแล้วก็ระยะสูงสุดบวกไปเลยอีก สิบ เมตร กับมีการเอา Blast Bounce รวมเข้ากับความสามารถพื้นฐานของ Tactical Skill แล้วก็เวลาควักปืนจะไวขึ้นหลังจากที่เรากระโดด เปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดสอง วินาทีจากเดิม ศูนย์จุดห้า วินาที buff อย่างสุดท้ายทำให้มุมมอง เอฟ โอ วี ในการกระโดดไปหาค้างคาวเนี่ยกว้างขึ้น Ultimate Skill เอา Ultimate Reload รวมเข้ากับความสามารถพื้นฐานของ ulti แล้วก็ทำให้สามารถใช้ Ultimate Assault ได้เร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และจะได้กระสุนเพิ่มอีก สอง นัด และก็ buff ในส่วนของเลเซอร์ทำให้เลเซอร์จากปืน ulti จะไม่ถูกแสดงออกมาจนกว่าจะยิงกระสุนนัดแรกออกไป กับเลเซอร์จะคงอยู่เป็นเวลา สิบห้า วินาที และเวลานี้จะ reset ทุกครั้งหลังจากที่เรายิงกระสุนออกไปแล้ว แล้วก็สุดท้ายเลเซอร์จะมีความแม่นยำมากขึ้น ในส่วนของ upgrade skill สีฟ้าเลเวลสองก็ได้รับของใหม่มาหมดเลยเหมือนกัน อันแรกทำให้สามารถใช้งาน Ring Console หรือที่สแกนวงได้ และเข้าถึงความสามารถ Zone Overchange ที่เมื่ออยู่ในวงแล้ว จะได้รับเกราะเพิ่มอีก ยี่สิบห้า หน่วย แต่อันนี้ก็คือแปลกๆนะว่าทำไม patch note เนี่ยไม่พิมพ์บอกว่า get all controller perk ไปเลย หรือว่าในอนาคตเนี่ยซีซั่นที่ ยี่สิบหก อาจจะมีการ buff class controller ก็เป็นได้นะซีซั่นหน้า อันที่ สอง ศัตรูที่ถูกยิงโดนด้วย ulti เราจะเห็น mark ผ่านกำแพงได้ และศัตรูจะถูกไฮไลท์เป็นระยะเวลาสั้นๆ และศัตรูจะถูกแสดงหลอดเลือดพลังชีวิตให้กับทีมเราได้เห็น อัปเกรด skill สีม่วงเลเวลสามก็ได้ของใหม่มาทั้ง สอง อันเหมือนกันเลย อันแรก ลด cooldown ของ skill Tactical ลง ห้า วินาที อันที่ สอง เพิ่ม gun shield ให้กับตัวเหมือน ulti อารมณ์เหมือน gun shield generator เลย ก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับตัวของ Vantage ก็คือได้รับ buff มาทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น ulti passive อัปเกรด skill แต่สำหรับผมก็คือจากที่อ่านมาแล้วเนี่ยผมก็ยังมองว่าเป็นตัวที่เอาไว้เล่นแบบสนุกสนุกก็ได้อยู่ feel แบบเหมือน Mirage เลยที่แบบเก่งเหมือนกัน แต่ว่าไปไม่ถึงฝันฝันว่าจะเป็น meta อันนี้ก็คือผมเดานะ ว่ายังไงแม่งก็ไม่ meta แน่นอน แต่เหมือนเดิมเลยก็คือเดี๋ยวผมไปลองเล่นก่อนแล้วค่อยมาเจอกันในคลิปวิเคราะห์เจาะลึก skill อีกทีนึง ตัวที่สาม Ash ก็จะเป็นหนึ่งในแก๊งสามชาติตัวแรกของผมที่โดน nerf ไปเลย Passive Skill cooldown ของ Dash จะไวขึ้น แปด วินาทีจากเดิม สิบ วินาที Tactical Skill เชือกของ Snare เนี่ยจะดึงขาดได้ง่ายขึ้นเมื่อถูกดึงแบบแรงๆ Upgrade Skill สีฟ้า Level สอง เอา Duo Breach หรือ perk ที่ทำให้ใช้งาน ulti ได้ สอง ครั้ง ย้ายเปลี่ยนจาก Level สาม มาเป็น Level สอง แล้วก็ในส่วนของใหม่ที่ได้มา ได้รับการฮิวเลือดฟื้นเกราะเมื่อยิงศัตรูล้มได้ อันนี้ก็คือจะเหมือน class Skirmisher เลย Upgrade Skill สีม่วง Level สาม perk Dash สองครั้งถูกเอาออกเพราะโกงเกิน แล้วก็เอา upgrade skill สีฟ้าเลเวลสองทั้ง สอง อัน ย้ายมาเป็นเลเวลสามแทน ก็สำหรับแอดเนี่ยผมมองว่าเป็นการปรับสมดุลแล้วกัน อาจจะดู nerf ไม่มากแล้วกันนะ เพราะว่าต่อให้ถูกเอาสอง dash ออกไปเนี่ย แต่ปรับให้เหลือ แปด วินาทีเนี่ยเข้ากับเขาก็ปรับสมดุลให้เราแล้วใช่ไหม แล้วก็มีการย้าย perk ulti สองครั้งเนี่ยมาเป็น upgrade skill level สอง ทีนี้ก็คือจะทำให้แบบเจอแอส ulti สองครั้งเข้าออก fight แทน แทนที่จะเป็นการ dash แบบพลิ้วๆ ส่วน tactical skill เนี่ยก็คือผมว่าดีแล้วนะที่ปรับให้แบบหลุดง่ายขึ้น จะได้แบบไม่โดนจับตาย ตัวที่ สี่ Alter อันนี้ก็จะเป็นในหนึ่งของแก๊งสามชาติตัวที่ สอง นะที่โดน nerf ไป Ultimate Skill ก็คือคำเตือนก่อนที่ศัตรูจะออกมาจาก portal เวลาไล่ล่าเราเนี่ย จะมีการแจ้งเตือนมาก่อน สามจุดห้า วินาทีจากเดิม ห้า วินาที แล้วก็ในส่วนที่เหลือก็จะเป็นที่ถูก nerf ไปในก่อนหน้านี้ เวลาในการเปิดประตู portal หลังจากที่ใช้งาน warp ulti จะเร็วขึ้นเป็น หก วินาทีจากเดิม แปด วินาที กับเวลาในการใช้งาน ulti อีกครั้ง เพิ่มขึ้นเป็น หกสิบ วินาทีจากเดิม สามสิบ วินาทีสำหรับ Alter เนี่ยก็คือผมว่า ulti การกลับมาชุบหรือ reset เนี่ยก็อาจจะทำได้ยากขึ้น ก็คือมันทำให้แบบศัตรูไล่ล่าเราได้ง่ายขึ้นนั่นเองตอนนี้ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับที่จะเล่นไม่ได้เลย เพราะว่า skill อื่นๆ อย่าง skill warp หรือการเป็น class support หรือว่า class recon เนี่ยแม่งก็ยังเก่งอยู่นะสำหรับตัวของ Alter ก็คือไม่ได้ nerf ถึงให้แบบเล่นไม่ได้ไปเลย ตัวที่ ห้า Ballistic ก็เป็นแก๊งสามชาติตัวสุดท้ายของผม ที่โดน nerf ตามๆกันไปเลย Tactical Skill damage ตอนยิง skill ลดลงเหลือ สิบห้า จากเดิม ยี่สิบ แล้วก็มีที่ถูก nerf ไปก่อนหน้านี้เหมือนกันก็คือ damage overheat หรือที่ศัตรูสะบัดมือเนี่ยลดลงเหลือ สิบห้า จากเดิม สามสิบ แล้วก็ Ultimate Skill ก็เหมือนกันที่ถูกโดน nerf ไปก่อนหน้านี้ ที่เมื่อยิงศัตรูล้มหรือน็อกได้เนี่ยเวลาของ ulti จะบวกเพิ่มขึ้น ความสามารถเนี้ยถูกเอาออกไปแล้วจะสังเกตได้ว่าเวลายิงล้มได้เนี่ยเวลามันจะบวก คิว ศูนย์ แล้วก็ในส่วนของในครั้งนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของ Upgrade Skill เล็กน้อย เอา Extra Bullet ย้ายมาจาก Level สาม เปลี่ยนมาเป็น Level สอง แล้วก็ Lasting Bullet ย้ายจาก Level สอง มาเป็น Level สาม แทน ก็มีการสลับปรับเปลี่ยนเล็กน้อยสำหรับ Ballistic ในความคิดของผมเนี่ยความป่วนความน่ารำคาญของ Tactical Skill เนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิม แต่แค่ว่าเวลา ulti fight เนี่ยจะ fight ได้แบบแค่ fight เดียวแล้วก็ ulti หมดไปเลย เวลาไหลยิงไหลยิงรัวๆเนี่ยแม่งก็คือจะไม่บวกเวลาเพิ่มแล้วทีนี้ แต่ที่น่าสนใจจริงๆสำหรับผมเลยก็คือ การที่แม่งย้ายเปลี่ยน upgrade skill ใหม่ เพราะว่าคืออะไรรู้ไหม เราสามารถเล่นแบบ upgrade skill level สองอย่าง Extra Bullet เนี่ยกับ upgrade skill level สี่ อย่าง Quiet Time ที่น่าจะแบบปวดหัวกวนประสาทมากกว่าเดิม เพราะว่าถ้าเกิดศัตรูยิงจน overheat เนี่ยก็จะแบบทำให้ศัตรูติดใบ้ไปด้วย แถมเราเนี่ยสามารถใช้ X แถมเราเนี่ยสามารถใช้งาน Tactical Skill เพิ่มได้อีกสี่รอบก็คือยิงได้แบบรัวๆเลย ทีนี้เราก็จะเป็น Ballistic ที่เล่นแบบเน้นสาย Tactical Skill แทน ตัวที่ หก Conduit ที่ได้รับ buff มาเล็กน้อย Tactical Skill เวลาชาร์จ heal ก่อนหลังจากโดน damage จะลดลงเหลือ หนึ่ง วินาทีจากเดิม สอง วินาที แล้วก็มีส่วนที่ถูก nerf ไปก่อนหน้านี้เหมือนกันก็คือ cooldown ของ Tactical Skill ลดลงเหลือ ยี่สิบเอ็ด วินาทีจากเดิม สามสิบเอ็ด วิ แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวที่ เจ็ด Mirage ได้รับการ buff ในส่วนของ Decoy หรือว่าร่างปลอมนั่นเอง Tactical Skill กับ Ultimate Skill ร่างปลอมจะเปลี่ยนอาวุธตามตัวของผู้เล่นที่ถือ
กูโดนท่าอะไรแปลกๆหลายรอบแล้วเนี่ย
รวมถึงมีดด้วย อย่างเช่นถ้าเกิดเราเปลี่ยนปืนเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนปืนตามถือมีดอะไรมันก็จะถือมีดตาม
ท่าแปดบนบก ไม่ชอบเสี่ยงไอ้สัตว์
ก็คือเป็นตัวที่ปวดแล้วก็น่ารำคาญกว่าเดิม โอเคก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการ buff nerf ในส่วนของตัวละคร ส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของพวกอุปกรณ์ต่างๆ อาวุธทองในรอบนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Spitfire อาร์ สามศูนย์หนึ่ง อาร์ เก้าสิบเก้า Flatline Mozambique แล้วก็ระเบิด Arc Star มีการ buff นิดนึง การระเบิดจะลดโมเมนตัมหากขณะโดนเนี่ยอยู่กลางอากาศหรือกำลังสไลด์อยู่ กับการระเบิดเนี่ยจะทำให้สูญเสีย cooldown ในการ dash ในการ dash ของแอดหรือการกระโดดครั้งที่ สอง ของ Sparrow น่าจะ feel เหมือนตอนโดนรั้วของ Wattson เลยนะ ที่ทำให้สูญเสีย cooldown ไป กับระเบิดไฟ Thermite Grenade ที่มีการปรับเปลี่ยนเอฟเฟกต์ใหม่เล็กน้อยให้ดูดีขึ้นนิดนึง ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Hop Up Gun Shield Generator สามารถใช้งานได้กับปืน อาร์ สามศูนย์หนึ่ง แล้ว แล้วก็ Hop Up Charge Ulti ถูกเอาออกจากปืน Devolution Mastiff Bocek Sentinel แล้วก็ไปเพิ่มใหม่ให้กับปืน Havoc Flatline Mozambique ในส่วนของอาวุธปืนที่ถูกปรับ buff nerf ไป ก็ขอเริ่มที่ถูกปรับไปเมื่อตอนต้นซีซั่นเลยนะแบบนานมากต้นซีซั่นอะประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ กระบอกแรก Havoc เพิ่ม damage เป็น ยี่สิบ จากเดิม สิบเก้า แล้วก็ลดแรงถีบหรือ recoil แล้วก็ Bocek เพิ่ม damage ตอนชาร์จเต็มเป็น หกสิบห้า จากเดิม ห้าสิบห้า แล้วก็เพิ่ม damage ของลูกธนูระเบิด เมื่อยิงโดนศัตรูเป็น ห้าสิบห้า จากเดิม สี่สิบ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการยิง ที่เหลือก็ได้เป็นปืนที่เพิ่งปรับมาใน split ที่ สอง นี้เลย กระบอกแรก Hemlok ลด delay ในการยิงแบบ burst หรือก็คือน่าจะทำให้แบบยิงได้รัวขึ้น กระบอกที่ สอง สามสิบ สามสิบ Repeater ลด damage จากการยิงเข้าหัวของ Hop Up Skull Piercer แบบไม่ชาร์จ จะลด damage เหลือ แปดสิบ จากเดิม แปดสิบหก แบบชาร์จเต็มจะลด damage เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ จากเดิม หนึ่งร้อยสามสิบ กระบอกที่สาม Mastiff ปรับให้แอนิเมชันตอนเข้า scope ยิงเนี่ยทำให้แอนิเมชันดีดกลับในเวลายิงเนี่ยกลับเข้ามากลางจอได้ไวขึ้น กระบอกที่สี่ Prowler ลดแรงถีบหรือลด recoil แบบแนวนอน ทั้งในโหมด Burst แล้วก็โหมด auto แล้วก็ลด delay ในการยิงแบบ Burst เหมือน Hemlok เลย แล้วก็กระบอกสุดท้าย Sentinel เพิ่มความเร็วในการ recharge ไวขึ้น ในส่วนที่น่าสนใจของปืนสำหรับผมเนี่ยก็คือ Hemlok กับ อาร์ สามศูนย์หนึ่ง ที่ใส่กันชิลได้แล้ว ส่วน Hemlok เนี่ยก็คือผม predict มาแบบทุกอัปเดต ทุกรอบว่าแม่งจะเก่ง แต่แม่งก็ไม่เก่งสักที แต่ในรอบเนี้ยผมว่าแม่งลด delay ในการยิงและอาจจะยิงแบบ feel Nemesis เลยยิงรัว แต่ก็คือแม่งมันลด recoil นะ ก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงว่าการ predict ในครั้งนี้แม่งจะทำให้ Hemlok ผมเข้า meta หรือยัง แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ Devolution แม่งไม่โดน nerf แค่ถูกเอา Hop Up Charge ulti ออกไป แต่ว่าความเก่งของปืนหรือกระสุนเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยแม่งก็คือยังเก่งอยู่เหมือนเดิม เราก็ต้องทนกับ meta Devolution กันต่อไป ที่แบบถ้าไม่เล่นแม่งก็คือแพ้ fight ไปแล้ว Devolution สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ map ก็จะเหมือนกันเลยในทั้งห้องธรรมดาแล้วก็ห้อง rank ก็จะเป็น map King Canyon World Edge Broken Moon แล้วก็อย่างสุดท้ายอย่างที่ สี่ สั้นๆเลยก็จะเป็นในส่วนของโหมด rank การแสดงผลของ rank เนี่ยจะแสดงตามผู้เล่นที่มี rank สูงสุดภายในทีม แล้วก็การจัดระบบของ rank เนี่ยจะใช้ค่า อาร์ พี ของผู้เล่นที่อยู่สูงที่สุดในทีม เป็นเกณฑ์ในการจับคู่ แล้วก็สุดท้ายสำหรับคนที่ทำภารกิจ Ladder Champion สำเร็จก็คือจะได้รับหางแล้ว ก็คือมีใครทำสำเร็จบ้างครับสำหรับ Ladder Champion ส่วนผมนี่ก็แม่งก็คือไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าการจัดล็อบบี้แม่งแบบดูโง่ไปหน่อยนะสำหรับผม การที่ผมอยู่ rank Diamond แล้วแค่แบบลงพื้นมาผมก็จะตายอยู่แล้วกับการที่ผมต้องไปเจอกับคนอยู่ rank Gold rank Plat แล้วคือเขาแบบไล่ยิงกันแบบรัวๆจนไปถึง สามสี่ พันแต้มเนี่ย แม่งคือผมขึ้น tier หนึ่งไม่ไหวจริงๆว่ะ หรือว่าผมกากเองไม่รู้นะขออภัยด้วยแต่ผมน่าผมน่าจะกากเองแหละ ถ้าผมเก่งผมคงไปอยู่ พี ดี ละโอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับในส่วนของอัปเดต patch note buff nerf ในครั้งนี้ ก็มีอะไรปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือว่าอยากให้อะไรปรับ buff nerf อะไรบ้าง ก็มาพูดคุยกันได้เลย หรือคิดว่า meta เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนไปในแนวทิศทางไหน ก็คือก็มาพูดคุยกันได้ อาจจะมีตอบบ้างไม่ตอบบ้างแล้วแต่อารมณ์ ขอบคุณที่ดู ถ้าเกิดใครดูมาถึงตรงนี้ก็ขอฝากร้านไว้เลยครับสำหรับร้านบีช็อปนานๆจะเปิดทีอาจจะเปิดช่วงท้ายซีซั่นแล้วแต่อารมณ์ก็สำหรับใครที่ดูมาถึงนี้ก็ขอขอบคุณครับ